สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด หก กับ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า นะ จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า หก แปด แปด หก เจ็ด ห้า เก้า แปด หก ห้า ห้า เก้า หก หก แปด สอง สาม เก้า ห้า ต่อไปสามัคคี สองกับห้า สามกับหก แต่เราจับเลขคู่ให้เด้อ สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด นะคะ จับคู่ก็สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง สาม หก หก สาม สาม ห้า ห้า สาม นะคะ ถ้าทางเลขคี่ก็ สอง หก ศูนย์ สอง หก สี่ สอง หก แปด สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า หรือจะจับเหมือนที่เราจับให้ก็ได้นะ สี่ตัวกับสี่ตัวนี่นะ สาม หก ห้า หก ห้า แปด สี่ สอง หก แปด สอง หก แล้วก็หนึ่ง สาม ห้า นะคะ หรือจะสาม ห้า เจ็ด ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเลยเด้อ ห้า เก้า สอง ห้า เก้า สาม เนาะ หก แปด สอง หก แปด หก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ทุกแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เลขที่มันเข้านะนะ เราจะไม่ค่อยเขียนลงหรอกเด้อ เขียนลงทีไรแล้วมันจะมี คล้ายๆมันจะหนุย โชคดีทุกคนค่ะ แต่เฉพาะกิจของเราก็เข้าอยู่เด้อเมื่อคืนนี่ รู้สึกว่ามันจะเข้าหมดสี่ตัวเลยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ